ความทุกข์คำสั้นๆ ที่เราทุกคนต้องเจอเนอะแต่เคยหยุดคิดกันแบบจริงจังไหมครับว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าความทุกข์เนี่ย ต้นตอจริง ๆ ของมันมาจากไหนกันแน่ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อไขปริศนาที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเราเลยก็ว่าได้ครับ เอาล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะ พอมีความทุกข์ปุ๊บ สิ่งแรกที่ใจเราวิ่งหาคืออะไรครับ ก็คือคนผิดใช่ไหม ไม่โทษตัวเองก็โทษคนอื่น หรือถ้าหาใครไม่ได้จริง ๆ ก็โทษฟ้าโทษดินโทษโชคชะตาไปเลย แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าคำตอบที่ถูกต้องมันไม่ได้อยู่ในตัวเลือกพวกนี้เลยแม้แต่ข้อเดียว เรื่องนี้เนี่ยต้องพาย้อนเวลากลับไปไกลถึงสมัยพุทธกาลเลยครับ ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการแสวงหาความจริง ที่ป่าไผ่หรือเวรุณาราม ใกล้ๆกับกรุงราชคฤห์นี่แหละครับ ที่คำถามสุดยอดข้อนี้เนี่ยได้ถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่าง เรียกว่าเข้มข้นสุดๆเลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตามที่พระพุทธวจนะได้บันทึกไว้นะครับ เช้าวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้เข้าไปในที่พักของกลุ่มนักบวชที่เรียกว่าปริพาชก ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เป็นนักแสวงหาเหมือนกันกำลังตามหาทางพ้นทุกข์อยู่ แล้วก็บังเอิญมากครับ คือพวกเขากำลังนั่งคุยกันถึงปัญหาเดียวกันเป๊ะๆเลย ว่าไอ้เจ้าความทุกข์เนี่ยมันโผล่มาจากไหนกันแน่ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบของพระพุทธเจ้าที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนโลกไปเลยเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อหลักๆ กันอยู่ 3 แบบครับ เป็น 3 ทฤษฎีใหญ่เลยที่พยายามจะอธิบายว่าทุกข์มาจากไหน แต่ประเด็นคือทั้ง 3 ความเชื่อเนี่ยมันสุดโต่งไปคนละทาง แล้วก็พาไปเจอทางตันกันหมดเลย พอพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงเหล่าปริพาชกก็เลยได้โอกาสทูลถามท่านตรงๆเลยครับว่า เนี่ยในหมู่นักบวชด้วยกันเองตอนนี้เนี่ยคำสอนเรื่องทุกข์มันมีเยอะแยะไปหมดเลย บ้างก็ว่าเราทำเอง100%บ้างก็ว่าคนอื่นทำให้ ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ทำแม่งๆทั้งนั้นเลย แล้วในคำสอนของพระองค์ล่ะครับ เรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่ อ่ะ มาดู 3 ทัศนะนี้กันชัดๆนะครับ มันน่าสนใจมาก กลุ่มแรกเลย บอกว่าทุกอย่างที่เราเจอเนี่ยเราทำเองทั้งนั้น ผลก็คืออะไรครับ จมอยู่กับการโทษตัวเอง โทษแล้วโทษอีก ส่วนกลุ่มที่ 2 ตรงข้ามเลยครับ โยนไปข้างนอกหมดเลย เป็นเพราะคนนั้น เป็นเพราะสิ่งนั้น เป็นเพราะเทพเจ้า คือโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง แล้วกลุ่มสุดท้ายอันนี้น่ากลัวสุดครับ บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาลอยๆ แบบสุ่มๆ ไม่มีเหตุผล ซึ่งจะเชื่อแบบนี้ปุ๊บก็จบเลยครับ ความพยายามจะดับทุกข์ทั้งหมดก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระไปทันที และตรงนี้แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย เมื่อพระพุทธเจ้าต้องเจอกับไอเดียสุดโต่ง3ทางที่มันตีบตันไปหมดแบบนี้ ท่านไม่ได้เลือกทางไหนเลยครับ ไม่ได้บอกว่ากลุ่มหนึ่งถูก กลุ่ม2ผิด แต่ท่านให้คำตอบแบบที่ 3 เป็นมุมมองใหม่หมดจดที่ลึกซึ้งกว่านั้น แล้วก็เป็นหนทางที่นำไปสู่การหลุดพ้นได้จริง ๆ ด้วย คือท่านไม่ได้ตอบคำถามว่าใครเป็นคนสร้างทุกข์ แต่ท่านเปลี่ยนคำถามใหม่ทั้งหมดเลยครับ ไปเป็นคำถามว่าทุกข์มันเกิดขึ้นอย่างไร เห็นความต่างไหมครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสแบบ 180 องศาเลย จากการไล่ล่าหาคนผิด ไปสู่การทำความเข้าใจกระบวนการของมันแทน และนี่คือคำตอบที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดครับ ท่านตรัสว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ถูกใครสร้างขึ้นมา แต่มันเกิดขึ้นเอง เมื่อเหตุและปัจจัยต่างๆ ของมันมาประกอบกันพอดี คิดภาพเหมือนการก่อไฟกันนะครับ มันต้องมีทั้งเชื้อเพลิง มีออกซิเจน มีความร้อน พอทุกอย่างพร้อม ไฟก็ติดขึ้นมาเอง นี่แหละครับ คือการปัดตกความเชื่อสุดโต่งทั้งสามอันนั้นทิ้งไปเลย แล้วก็เป็นการวางหลักการที่ยิ่งใหญ่ ที่เรารู้จักกันในชื่อปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง หลังจากที่ท่านวางหลักการใหญ่ไปแล้วนะครับ ท่านไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ยังเจาะลึกลงไปอีกครับว่า ในบรรดาเหตุปัจจัยที่มันร้อยเรียงกันเป็นลูกโซ่ของความทุกข์เนี่ย ตัวไหนกันแน่ที่เป็นเหมือนตัวจุดชนวน เป็นจุดสตาร์ทของปฏิกิริยาทั้งหมดนี้ คำถามก็คือ แล้วไอ้เจ้าเหตุปัจจัยตัวแรกสุดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าความทุกข์มันเป็นเหมือนโซ่ยาวๆ ข้อไหนล่ะ ที่เป็นห่วงข้อแรกสุด เป็นจุดที่เราจะเข้าไปจัดการ เข้าไปสังเกต เพื่อที่จะตัดวงจรนี้ให้ได้ และคำตอบตามพระพุทธวจนะก็คือคำว่าผัสสะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผัสสะในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าการสัมผัสทางกายอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงการกระทบกันในทุกๆ ช่องทางที่เรามีเลย ตาเห็นรูป ปึ้ง นั่นคือผัสสะ หูได้ยินเสียง ปึ้ง นั่นก็ผัสสะ ไปจนถึงใจเราที่คิดเรื่องต่างๆ ขึ้นมา ทั้งหมดนี้เรียกว่าผัสสะหมดเลย มันคือจุดเชื่อมต่อด่านแรกสุด ระหว่างตัวเรากับโลกภายนอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผัสสะเนี่ยมันก็เหมือนกับประกายไฟเล็ก ๆ นั่นแหละครับ ตอนแรกมันอาจจะดูไม่มีอะไร แต่ถ้าเราปล่อยให้มันลุกลามต่อไปโดยที่ไม่รู้ตัว ประกายไฟเล็ก ๆ นี่แหละ จะกลายเป็นกองไฟมหึมาแห่งความทุกข์ได้เลย อ่ะ ทีนี้มาไล่ดูสเต็ปของมันกันเลยครับ มันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่แบบนี้ 1. เกิดผัสสะก่อน คือมีการกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ 2. ทันทีที่มีผัสสะ เวทนาหรือความรู้สึกก็จะเกิดตามมาติดๆเลยครับ รู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ หรือรู้สึกเฉยๆ 3. พอมีความรู้สึกปุ๊บ ตัณหาหรือความอยากก็โผล่มาเลย อยากได้ความสุขนั่นอีก หรืออยากจะผลักไสความทุกข์นั้นออกไป และสุดท้าย 4. การที่เราเข้าไปยึดติดกับความอยาก ไอ้ตัณหานี่แหละ มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่สุมไฟทุกข์ให้ลุกโชนขึ้นมา นี่แหละครับกระบวนการของมัน การที่เราเข้าใจกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ย โอ้โห มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองความทุกข์ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วที่สำคัญที่สุด มันคือการดึงอำนาจในการจัดการชีวิตกลับมาไว้ในมือของเราเอง ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือจากมุมมองแบบเก่าที่เรามัวแต่เสียเวลาหาแพะรับบาป โทษตัวเองที โทษคนอื่นที โทษโชคชะตาที คำสอนของพระพุทธเจ้า คือการบอกให้เราหยุด หยุดหาคนผิด แล้วหันมาดูกระบวนการที่มันกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่แหละ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นกระบวนการ เราก็จะเห็นช่องที่จะเข้าไปหยุดมันได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้น keyword ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่ก้อนอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่เฉยๆนะครับ แต่มันคือกระแส เป็นกระบวนการที่ไหลไปเรื่อยๆ มีเหตุให้เกิด แล้วก็มีเหตุให้ดับอยู่ตลอดเวลา แค่เราตระหนักรู้ แค่เราเห็นความจริงข้อนี้นะครับ นั่นแหละคือก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญที่สุด สู่การเป็นอิสระจากมันแล้ว และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทรงพลังมากๆครับ ถ้าความทุกข์มันไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นแค่กระบวนการที่มีผัสสะหรือการกระทบ เป็นแค่ประกายไฟแรก นั่นก็แปลว่าเราสามารถดับไฟกองนี้ได้ ตั้งแต่ที่มันยังเป็นแค่ประกายไฟ ใช่หรือเปล่าครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของการปฏิบัติ คือประตูที่เปิดไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง ที่ต้นตอของมันเอง
คุณผู้ฟังเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะว่าไอ้ความรู้สึกไม่สบายใจที่เราเรียกรวมๆว่าความทุกข์เนี่ยทำไมมันวนเวียนมาหาเราจังเลย แล้วเคยคิดไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
ครับ เป็นคำถามที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานนะ
บางทีเราก็โทษนั่นโทษนี่โทษคนอื่น หรือบางทีก็แบบว่าคิดว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เราทำมาเอง แต่คำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เราจะคุยกันวันนี้โดยอิงจากพระพุทธวจนะเนี่ยนะคะ ท่านมีมุมมองที่ โอ้โห ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยค่ะ
ครับ ลึกซึ้งและแตกต่างจากความเชื่ออื่น ๆ ในยุคนั้นหรือแม้แต่ที่เราอาจจะยังเชื่อกันอยู่บ้างในปัจจุบันด้วยซ้ำ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยค่ะ ถึงธรรมะที่ว่าด้วยเรื่องเหตุและผลตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เพื่อความเข้าใจที่อาจจะนำไปสู่หนทางพ้นทุกข์ได้จริงนะคะ
ใช่ครับ เรื่องเหตุแห่งทุกข์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยของการปฏิบัติในพุทธศาสนา การเข้าใจว่าทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีที่มาที่ไป มีกระบวนการของมัน ซึ่งหลักการสำคัญตรงนี้ก็คือ ปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท
ครับ คือความจริงที่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ไม่ได้มีอะไรเกิดมาเดี่ยวๆ หรือมีใครมาสร้างมาบันดาล
อ๋อ เหมือนทุกอย่างนั้นเป็นลูกโซ่ เชื่อมโยงกันหมด เป็นเหตุเป็นผลต่อๆกันไป
ถูกต้องครับ การเข้าใจหลักการนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองปัญหาแล้วก็มองชีวิตไปเลยนะครับ มันเป็นการปฏิวัติความเชื่อเดิมๆที่มักจะมองหาตัวการหรือผู้สร้างความทุกข์ไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองย้อนไปดูที่มาที่ไปของคำสอนนี้กันหน่อยดีไหมคะ เห็นว่ามีบันทึกเหตุการณ์สำคัญไว้ในพระพุทธวจนะด้วย
ครับ มีบันทึกไว้ชัดเจนเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล สถานที่คือที่ป่าไผ่หรือเวฬุวัน ใกล้ๆกรุงราชคฤห์ ในบันทึกระบุละเอียดกว่านั้นอีกนะครับ ว่าเป็นบริเวณที่เรียกว่ากลันทกะนิวาปสถาน แปลว่าที่ให้เหยื่อแก่กระแต โอ้โห บรรยากาศคงจะสงบร่มรื่นน่าดูเลย
แค่ฟังชื่อก็นึกภาพตามเลยค่ะ เขียวๆ มีกระแตวิ่งไปมา แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
คือเช้าวันนั้นนะครับ พระพุทธองค์ทรงตั้งพระทัยจะเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมือง แต่ทรงเห็นว่ายังเช้าตรู่เกินไป ก็เลยเสด็จแวะเข้าไปที่อารามของนักบวชนอกพุทธศาสนากลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่าปริพาชก ซึ่งก็เป็นผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณกลุ่มต่างๆ ที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับ
อ๋อ ไปคุยกับนักบวชต่างความเชื่อเลย น่าสนใจจังค่ะ แล้วเขาคุยอะไรกันคะ
พอเหล่าปริพาชกเห็นพระพุทธองค์เสด็จมา ก็เข้ามาต้อนรับทักทายกันตามธรรมเนียม แล้วก็ไม่รอช้าครับ เข้าเรื่องเลย พวกเขาก็ทูลถามคำถามที่เป็นประเด็นใหญ่ในยุคนั้นเลย ซึ่งคำถามนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางความคิด แล้วก็ อาจจะเรียกว่าความสับสนก็ได้นะครับ ของผู้ปฏิบัติในยุคนั้นเกี่ยวกับเรื่องต้นตอของความทุกข์นี่แหละ
แสดงว่าเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันเยอะอยู่แล้วในตอนนั้น
ใช่ครับ พวกเขากราบทูลประมาณว่าเนี่ย พวกท่านก็ได้ยินคำสอนต่างๆ นานามาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะจากพวกสมณพราหมณ์ที่สอนเรื่องกรรม แต่พอมาถึงเรื่องทุกข์นี่สิ เอ๊ะทำไมมันมีหลายทฤษฎีจังเลย ก็เลยอยากจะมาทูลถามพระโคตมะหรือพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยว่า และพระองค์ล่ะ ท่านสอนว่ายังไงกันแน่ จะได้แบบว่าเอาไปพูดต่อได้ถูก ไม่การกล่าวตู่ท่านด้วย หลักๆที่ยกมาถามวันนั้นมี3แนวคิดครับ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีอยู่ในหมู่สมณพราหมณ์บางกลุ่มตอนนั้น แนวคิดแรกคือ ทุกข์เกิดจากตนทำเอง อัตตกัมมะ เราเป็นคนสร้างชะตาชีวิต สร้างความทุกข์ให้ตัวเองว่างั้นเถอะ แนวคิดที่2นี่ตรงข้ามเลยครับ คือ ทุกข์เกิดจากผู้อื่นทำให้โปรกัมมะ
อ๋อ อันนี้โทษข้างนอกเลย
ใช่ครับ มองว่าทุกข์เนี่ยมาจากปัจจัยภายนอก อาจจะเป็นอำนาจลึกลับ เทพเจ้าบันดาล หรือการกระทำของคนอื่นที่ส่งผลกระทบมาถึงเรา
ค่ะ แล้วแนวคิดสุดท้ายล่ะคะ
แนวคิดที่3นี่ น่าสนใจไปอีกแบบ คือทุกข์เกิดขึ้นเองโดยไม่มีเหตุอเหตุกะ
ไม่มีเหตุ เกิดขึ้นมาลอยๆ งั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือเชื่อว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเอง ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ไม่ใช่เราทำ ไม่ใช่ใครอื่นทำ แต่มันก็เกิดขึ้นได้ เหมือนเป็นเรื่องบังเอิญอะไรทำนองนั้น
โหฟังดูแล้วก็แต่ละมุมก็เหมือนจะมีเหตุผลอยู่นิดๆนะคะ อย่างเรื่องกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือเรื่องที่เราโดนผลกระทบจากคนอื่น มันก็มีส่วนถูก แต่ถ้าเชื่อแบบสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง มันก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ อย่างถ้าโทษแต่ตัวเองตลอดก็คงท้อแย่เลย หรือถ้าโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวก็คงไม่เคยมองตัวเองเลย
ใช่ครับ
ส่วนแบบที่3นี่ ถ้าเชื่อว่าไม่มีเหตุผล แล้วเราจะไปแก้ที่ไหนได้ล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ แต่ละทัศนะมันก็มีจุดที่ อาจจะพาไปสู่ทางตันได้ ทีนี้พอเหล่าปริพาชกทูลถามว่า แล้วพระโคตมะล่ะ ท่านสอนว่าอย่างไร คำตอบของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละครับ ที่ถือว่าเป็นการพลิกกระดานความคิดทางจิตวิญญาณในยุคนั้นเลย
หรอคะ ท่านตอบว่ายังไงคะ
พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกข้างใดข้างหนึ่งใน3แนวคิดนั้นเลยนะครับ แต่ทรงตอบปฏิเสธแนวคิดสุดโต่งเหล่านั้น แล้วตรัสว่า ปริพาชกทั้งหลาย เรากล่าวว่าทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยของมันเองเป็นลำดับลำดับเกิดขึ้น
ทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น
คือไม่ได้ชี้ว่าใครทำแต่เป็นการบอกว่ามันเป็นกระบวนการ
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่พยายามหาจำเลย หาผู้กระทำว่าใครทำให้เกิดทุกข์ ให้หันมามองที่กระบวนการ ว่าไอ้เจ้าความทุกข์เนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อเนื่องกันมา
ซึ่งพอเรามองเป็นกระบวนการ มันก็หมายความว่าเราน่าจะเข้าไปจัดการหรือแก้ไขที่ตัวกระบวนการหรือที่เหตุปัจจัยนั้นได้
นี่คือหัวใจเลย เพราะถ้ามันเป็นกระบวนการที่มีเหตุมีปัจจัย เราก็สามารถเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็จัดการที่เหตุปัจจัยนั้นได้ เพื่อดับผลคือความทุกข์ นี่คือพื้นฐานของหลักปฏิจจสมุปบาท คือกฎแห่งการอาศัยกันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของการดลบันดาล หรือความบังเอิญ เหมือนไฟอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างตะกี้ ไฟมันไม่ได้เกิดจากใครสร้าง แต่มันเกิดเพราะมีเชื้อเพลิง มีความร้อน มีออกซิเจน พอปัจจัยมันมาเจอกันไฟก็ติด พอปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งหมดไป หรือเราดับปัจจัยนั้นไฟมันก็ดับ ทุกข์ก็น่าจะคล้ายๆกัน คือมีเหตุปัจจัยให้เกิด และเพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันก็ต้องมีหนทางให้ดับได้เหมือนกัน
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอพระองค์ตรัสว่าทุกอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แน่นอนคำถามต่อมาของเหล่าปริพาชกก็คือ
แล้วมันอาศัยอะไรเป็นปัจจัยล่ะคะ อะไรคือตัวจุดเริ่มต้นสำคัญ
ใช่ครับ พวกเขาก็ทูลถามต่อว่า ข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญ ก็สุขและทุกข์อาศัยอะไรเป็นเหตุให้มีขึ้น พระองค์ก็ทรงชี้เฉพาะลงไปอีกครับ ชัดเจนมาก ตรัสตอบว่า ปริพาชกทั้งหลาย สุขและทุกข์อาศัยผัสสะเป็นเหตุให้มีขึ้น
ผัสสะ
ครับ และทรงย้ำด้วยว่าการกล่าวอย่างนี้แหละ ถึงจะเรียกว่ากล่าวตรงตามคำที่เราสอน ไม่เป็นการกล่าวตู่เรา
ผัสสะคำนี้ได้ยินบ่อยค่ะในทางธรรม แต่ความหมายจริงๆ คืออะไรคะ ช่วยอธิบายให้กระจ่างหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ ผัสสะเนี่ยแปลตามตัวก็คือการกระทบ หรือถ้าเทียบภาษาอังกฤษก็คือ contact มันคือขณะที่อายตนะภายในของเราไปกระทบกับอายตนะภายนอก แล้วก็เกิดการรับรู้ทางอายตนะนั้นๆ ขึ้นมาพร้อมกัน
อายตนะภายใน อายตนะภายนอก หมายถึง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา กับสิ่งภายนอกคือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็เรื่องราวที่ใจคิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อายตนะภายใน 6 ก็คือ ตาหู จมูก ลิ้น กายใจ หรือมโน ส่วนอายตนะภายนอก 6 ก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ สิ่งที่กายสัมผัส และธรรมารมณ์ เรื่องราวอารมณ์ หรือความคิดที่ใจรับรู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่อายตนะที่มันเป็นคู่กันเนี่ยมาเจอกัน เช่น ตา ภายในไปเห็นรูปภายนอก แล้วก็เกิดจักขุวิญญาณ คือการรับรู้ทางตาขึ้นมา การประจวบกันหรือกระทบกันของ3สิ่งนี้ คือ ตา plus รูป plus จักขุวิญญาณ สภาวะนี้แหละครับ เรียกว่าจักขุสัมผัส หรือผัสสะทางตา
อ๋อ
เช่นเดียวกันกับหูได้ยินเสียง ก็เป็นโสตสัมผัส จมูกได้กลิ่นก็ฆานสัมผัส ลิ้นลิ้มรสก็ชิวหาสัมผัส กายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็กายสัมผัส แล้วก็ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆ ก็เป็นมโนสัมผัส
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วทุกขณะมันมีผัสสะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยสิคะ ผ่านทางทั้ง 6 ช่องทางนี้ ตาหู จมูก ลิ้น กายใจของเรา
ใช่เลยครับ เกิดขึ้นตลอดเวลา และที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าผัสสะเป็นปัจจัยสำคัญหรือเป็นเหตุให้เกิดสุขทุกข์ได้เนี่ย ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระทบแล้วจบไปนะ แต่มันเป็นเหมือนประตูด่านแรก หรือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรุงแต่งทางจิตที่มันจะไหลต่อไปเป็นทอดๆ ตามวงจรปฏิจจสมุปบาท ซึ่งถ้าเราไม่รู้เท่าทัน ไม่มีสติเนี่ย ปลายทางมันก็อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ได้
น่าสนใจมากค่ะอาจารย์ งั้นลำดับต่อไปล่ะคะ พอเกิดผัสสะหรือการกระทบแล้ว มันไหลไปต่อยังไงคะ ถึงไปจบที่ความทุกข์ได้
ครับ ตามหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ย อันนี้เราพูดถึงสายเกิดทุกข์แบบย่อๆนะครับ เมื่อมีผัสสะเป็นปัจจัย มันก็ย่อมทำให้เกิดเวทนาขึ้น
คือความรู้สึกใช่ไหมคะ สุข ทุกข์ หรือเฉยๆที่ตามมาหลังการกระทบ
ถูกต้องครับ คือความรู้สึกที่เสวยอารมณ์ที่มากระทบนั้น แบ่งง่ายๆก็ 3 แบบหลักๆ คือ สุขเวทนา รู้สึกสบาย ชอบใจ ทุกขเวทนา รู้สึกไม่สบาย ไม่ชอบใจ เจ็บปวด แล้วก็อทุกขมสุขเวทนา รู้สึกเฉยๆ กลางๆ ไม่สุขไม่ทุกข์
ค่ะ แล้วพอเกิดความรู้สึกหรือเวทนาขึ้นมาแล้ว มันเกิดอะไรต่อคะ
ถ้าเราไม่มีสติรู้ทันนะครับ เมื่อมีเวทนาเป็นปัจจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวทนาที่เป็นสุข หรือเป็นทุกข์เนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เกิดตัณหาขึ้นมา
ตัณหา ความอยาก ความทะยานอยาก
ใช่ครับ ถ้าเป็นสุขเวทนา ก็เกิดความอยากได้ อยากให้มันอยู่กับเรานานๆ อยากมีอีก อยากได้อีก แต่ถ้าเป็นทุกขเวทนาล่ะครับ ก็เกิดความอยากผลักไส อยากให้มันหายไปเร็วๆ อยากหนี ไม่อยากเจอ ไม่อยากเป็น
อ๋อ ความอยากนี่เองที่เป็นตัวปัญหา แล้วจากตัณหานี่มันไปเป็นความทุกข์ก้อนใหญ่ ๆ ได้ยังไงต่อคะ
มันจะพัฒนาไปเป็นอุปาทาน
อุปาทาน
ครับ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นเลยว่า สิ่งนั้นเป็นเรา เป็นของเรา เป็นตัวเป็นตนของเรา หรือยึดมั่นในความคิดความเชื่อต่างๆ อย่างสุดโต่ง เช่น กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในระดับอุปาทานนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงโดยตรงเลย ที่ทำให้เกิดกองทุกข์ทั้งปวงตามมา ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าโศกเสียใจ คับแค้นใจ ความไม่ได้ดั่งใจต่างๆ นานา มันสุ่มอยู่ในใจเราก็เพราะเจ้าอุปาทานนี้แหละ
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ จากแค่การกระทบหรือผัสสะที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเราปล่อยใจไหลไปตามความเคยชิน ปล่อยให้มันปรุงแต่งไปเรื่อยๆ โดยไม่มีสติรู้ทัน มันก็จะเกิดเวทนา ความรู้สึก แล้วก็ต่อไปเป็นตัณหาความอยากไม่อยาก แล้วก็อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์อาศัยผัสสะเป็นปัจจัยเนี่ย โอ้โห เป็นการชี้ไปที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะมันเหมือนกับพระองค์กำลังมอบกุญแจให้เราสำหรับไขออกจากวงจรทุกข์นี้ได้
แล้วการเข้าใจแบบเนี้ยค่ะอาจารย์มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ มันต่างจากการที่เราเคยเชื่อกันมาว่า ทุกข์เกิดจากกรรมเก่าที่เราแก้ไม่ได้ หรือเกิดจากคนอื่นที่เราไปควบคุมเขาไม่ได้ หรือเกิดขึ้นมาลอยๆยังไงคะ
ครับ
เพราะถ้าเชื่อแบบนั้นมันก็ดูเหมือนแบบว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากก้มหน้ารับกรรม หรือไม่ก็ชี้โทษคนอื่นไปเรื่อยๆ มันดูสิ้นหวังนิดๆนะคะ
นั่นคือความแตกต่างที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ ถ้าเราเชื่อแบบเดิมๆอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันง่ายมากที่เราจะรู้สึกหมดหวัง ท้อแท้ หรือไม่ก็ปัดความรับผิดชอบไปเลย โทษตัวเองบ้าง โทษคนอื่นบ้าง หรือปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม เพราะเรามองไม่เห็นเหตุที่แท้จริงที่เราพอจะจัดการได้ในปัจจุบันและขณะ
อื ม
แต่พอพระพุทธเจ้าทรงชี้ทางสว่างว่า เฮ้ย ทุกข์เนี่ยมันเป็นกระบวนการนะ มันมีเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันมานะ และมันมีผัสสะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราสัมผัสได้ รู้ได้ตลอดเวลา ความหมายมันเปลี่ยนไปเลยครับ
เปลี่ยนไปอย่างไรคะ
มันหมายความว่า กระบวนการแห่งทุกข์นี้มันไม่ได้ถูกล็อกตายมาตั้งแต่ต้น เราสามารถเข้าไปแทรกแซงหรือตัดวงจรนี้ได้
แทรกแซงได้ที่จุดไหนคะ คือเราห้ามไม่ให้เกิดผัสสะเลยได้ไหมคะ
การห้ามไม่ให้เกิดผัสสะเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ครับ ตราบใดที่เรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ การกระทบมันก็ต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่จุดที่เราเข้าไปแทรกแซงได้ และเป็นหัวใจของการปฏิบัติเลยก็คือ การมีสติรู้เท่าทันครับ
มีสติรู้เท่าทัน ตอนไหนคะ
รู้ทันตั้งแต่ตอนที่เกิดผัสสะแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงตอนที่เกิดเวทนานี่แหละ คือเมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส ใจนึกคิด นี่คือผัสสะ แล้วมันเกิดความรู้สึก สุขทุกข์หรือเฉยๆ นี่คือเวทนา ให้เรารู้ตามความเป็นจริง ว่า อ๋อ ตอนนี้มีเสียงมากระทบหูนะ อ๋อ ตอนนี้ใจกำลังรู้สึกไม่พอใจนะ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกชอบใจจังเลยนะ รู้เฉยๆ โดยไม่ปล่อยให้มันไหลต่อไปเป็นการปรุงแต่งด้วยความอยาก ตัณหา และความยึดมั่นถือมั่นอุปาทาน อย่างขาดสติ
อ๋อ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีคนพูดอะไรไม่เข้าหูเรา เกิดผัสสะทางหู ปกติปุ๊บ ใจเราอาจจะเกิดความรู้สึกขุ่นมัว ไม่พอใจทันที เป็นทุกขเวทนา แล้วก็อาจจะคิดว่าต้องตอบโต้สิ หรือทำไมมาว่าเราแบบนี้เป็นตัณหา รู้สึกว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ โดนดูถูก กลายเป็นอุปาทานไปแล้ว แล้วก็เป็นทุกข์ข้ามวันข้ามคืนไปเลย
ใช่เลยครับ
แต่ถ้าเราฝึกสติ พอเสียงกระทบหูปุ๊บ รู้ว่ามีเสียงแบบนี้มากระทบนะ รู้ว่าใจตอนนี้กำลังเริ่มขุ่นๆ ไม่พอใจนะ แต่แค่รู้ ไม่รีบปรุงแต่งต่อ ไม่รีบสร้างเรื่อง ไม่เติมเชื้อไฟแห่งความอยากจะตอบโต้ หรือความยึดมั่นว่าฉันถูกดูหมิ่น วงจรทุกข์มันก็อาจจะหยุดหรือเบาลงตรงนั้นเลย
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือการตัดวงจร หรือแม้แต่ในทางบวกนะ สมมุติเราเจอสิ่งที่ชอบมากๆ เห็นของสวยๆ อยากได้ ผัสสะทางตา เกิดความรู้สึกชอบใจ สบายใจ สุขเวทนา ถ้าขาดสติ มันก็อาจจะเกิดความอยากได้รุนแรง ตัณหา คิดว่าต้องมีให้ได้ ต้องซื้อให้ได้ มีแล้วจะมีความสุข อุปาทาน ถ้าไม่ได้ก็เป็นทุกข์ หรือพอได้มาแล้วก็กลัวมันจะหาย กลัวมันจะเก่า ก็ทุกข์อีกแบบ
อืม จริงค่ะ
แต่ถ้ามีสติ รู้ทันความรู้สึกชอบใจที่เกิดขึ้น เห็นความอยากที่มันกำลังก่อตัว แต่ไม่ไหลตาม ไม่ยึดมั่นว่าต้องได้ ต้องครอบครอง ความทุกข์ที่เกิดจากความอยากนั้น มันก็จะไม่เกิด หรือเบาบางลงไปเยอะเลย นี่แหละครับคือการนำความเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยมาใช้ปฏิบัติจริงในชีวิต
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะอาจารย์ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยจากเดิมที่รู้สึกเหมือนเป็นแค่เหยื่อของอารมณ์ หรือสถานการณ์ต่างๆ กลายเป็นคนที่มีเครื่องมือ มีศักยภาพ ที่จะจัดการกับต้นตอของทุกข์ได้ด้วยตัวเองณปัจจุบันขณะเลยนะคะ นี่คือความหวังและเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆเลย ต่างจากแนวคิดอื่นที่ อาจจะทำให้เรารู้สึกอับจนหนทางไปเลย
ใช่ครับ นี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและชี้แนะ คือการหันกลับมาทำงานกับเหตุที่อยู่กับตัวเรานี่แหละ โดยตรงเลย ไม่ใช่ไปนั่งรอให้ผลมันหายไปเอง หรือรอให้ใครมาช่วยดลบันดาล การเข้าใจว่าทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย โดยมีผัสสะเป็นประตูสำคัญเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าการดับทุกข์เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้จริง ด้วยการฝึกฝนตนเอง คือการเจริญสตินี่เองครับ
จากการที่เราได้เจาะลึกบทสนทนาธรรมครั้งประวัติศาสตร์ตามพระพุทธวจนะในวันนี้ทำให้เราเห็นกระจ่างขึ้นเยอะเลยนะคะว่า ความทุกข์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกลิขิตมาตายตัว ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ อย่างไร้เหตุผล แต่แท้จริงแล้วมันเป็นผลของกระบวนการที่มีเหตุปัจจัยเชื่อมโยงกัน โดยมีผัสสะหรือการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ ที่เราสามารถฝึกฝนสติให้รู้เท่าทันเพื่อตัดวงจรแห่งทุกข์นั้นได้
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญที่อยากให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับจากการสนทนาของเราในวันนี้นะครับ และเพื่อเป็น ข้อคิดต่อยอดทิ้งท้ายไว้นะครับ ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าผัสสะเนี่ยมันคือการกระทบกันระหว่างประตูรับรู้ของเราอายตนะภายในกับสิ่งที่เข้ามากระทบจากภายนอกอายตนะภายนอก ถ้าเราลองพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปอีกนิดหนึ่งถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวประตูรับรู้เอง คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย แล้วก็ธรรมชาติของสิ่งที่เข้ามากระทบ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ย ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ทั้งตัวรับรู้และสิ่งที่ถูกรับรู้เนี่ยมันมีความเที่ยงแท้ยั่งยืน เป็นตัวเป็นตนที่ควบคุมบังคับบัญชาได้จริง ๆ หรือเปล่า
อืม
การเห็นความจริงในแง่นี้ การเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจและคลายความยึดมั่นในผลที่เกิดตามมาจากผัสสะ คือเวทนา ตัณหา อุปทานได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกได้อย่างไร ลองเก็บคำถามนี้ไปพิจารณาต่อยอดดูนะครับ อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆในการปฏิบัติธรรมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกได้ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ต้องกลับไปพิจารณาดูจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาให้ความกระจ่างในธรรมะชั้นลึกเรื่องนี้ค่ะ
ยินดีครับ